อุ้ย
ไฟต้องแรงบอกแล้วไฟต้องแรงตอนแรกจะมาแจกสูตรลืมไปว่าที่บ้านมีแต่เสื้อแขนสั้น
<laughs> ไม่มีสูตร
อะไรที่ภรรยาไม่ชอบนะ คือตัวเลือกแรกของผมเสมอ
โอ้โห
บวบฮะ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
น้ำมันหอยกระเทียมน้ำตาลผงชูรสน้ำปลานิดนึง ไม่ใส่ พริกไทยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ
ทำไม
หมด
<laughs>
เดี๋ยวรอไฟร้อนก่อน ฟังต้องออกไกลๆนะ เดี๋ยว
อืม
บึ๊บนะเอาจริงอันนี้สูตรเฉพาะตัวเลย
ปึ๊บ
เดี๋ยวรอไฟร้อนก่อน ใส่ไข่นะถ้าบ้านใคร ต้องการเขาเรียกอะไรโปรเท้าก็ใส่หมูสับหมูสามชั้นอะไรก็ได้แต่ของผมสะดวกแค่นี้ฮะ
ปวดเท้า
ใส่ไข่ฮะ
ใส่ไข่
มันอยู่ในโซนคุมน้ำหนักด้วยไง
อืม
ไฟแรงแล้วนะ
ต้องถอยใช่ไหม
มันต้องแรงต้องแรงกว่านี้นะเอาแต่ได้เลยนะเอา
อ่ะ อุ้ย
ไฟต้องแรงบอกแล้วไฟต้องแรง
ไปแรง
นี่
หน้าขนจะหายหมดแล้ว
คิ้วยังอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยู่
คิ้วยังอยู่
ยังอยู่
ค่อยๆผัดไปฮะ
อืม
บ วบจะสุกช้าหน่อย
เมนูโปรดของเต้ยอีกเมนู
บวบจะสุกช้าหน่อย ให้ความรู้เรื่องไข่หน่อยนะ
ความรู้เรื่องไข่
บ้านใครเรียกเป็นฟองเรียกเป็นใบ เรียกเป็นหน่วย หน่วย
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 เรียกเป็นลูก
เออ
ใส่เมนูนี้ได้เลยนะ
ทำไม
ไม่ได้จำกัดนะว่าถ้าเรียกไข่เป็นฟองใส่ไม่ได้เรียกเป็นลูกใส่ไม่ได้ใส่ได้หมด
<laughs>
ส่วนตัวผมนี่ฮะ ผมจะใส่เข้าไป2ฟาร์มครับ
โอ้ย
2ฟาร์ม3ฟอง
โอ้ย
<laughs> หยอกกันเนาะหยอกหยอก เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกสักแป๊บ หั่นชิ้นใหญ่ฮะกรุบกรุบกับกับ
ไม่เห็นชอบเลย
เอาเขาฟังไม่ชอบแต่ผมชอบ แล้ว ที่ผมชอบนี่คือ ไม่ต้องสุกมากข้างในยังกรุบกรุบอยู่
อืม อืม
กินผักเขียวไม่ต้องกลัวเหม็นเขียว ถ้ากินผักเขียวแล้วกลัวเหม็นเขียวไปกินแตงโม
ทำไม
เหม็นแดงไปเลย
<laughs>
หรือถ้าไม่ชอบเหม็นแดง ฟักทองครับ
เหม็นเหลือง
<laughs> รอสักครู่ฮะเมนูนี้อาจจะนานหน่อยเพราะรอบวบสุกประมาณ 4 เดือน
อืม สี่อืม4 เดือน
4 เดือนนะเดี๋ยวรอบวบสุกก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่
<laughs> ซื้อของกินเถอะงั้นอ่ะ
อันนี้คือผมปรุงสำเร็จมาแล้วนะโอ้แล้วลมแรงด้วยลมพัดแก๊สหายหมดเลย
เออ
ฝนตกไง ที่นี่ไม่มีตัวแรงอ่ะ
<laughs>
ผมปรุงสำเร็จมาแล้วนะเป็นสูตรเดียวกับผัดผักบุ้งไฟแดง
อืม อืม
ก็คือ ผัดง่ายๆยกออกมาผัดกลางแจ้งได้เลย
อืมเดือดแล้วน่ะ
ยังไม่สุกยังไม่สุก บวบยังไม่สุก ถ้าใครใจร้อนอ่ะจะเอาบวบไปลวกก่อนก็ได้นะสัก3 นาที
อืม
แต่ผมชอบให้กลิ่นของบวบอ่ะผสมอยู่ในน้ำเลยนึกภาพออกใช่ไหมให้กลิ่นเหม็นเขียวมันแบบ
อืม อืม
กระหน่ำอยู่ในน้ำ
เหมือนเขียว
ซอสน้ำผัดของเรา เนี่ยใกล้สุกแล้วฮะเนี่ยเอาสลับวยเรากดดูนะ
อืม
เนี่ยถ้าซู
ซาลาบวยเหรอ
มให้เห็นสลับวยหน่อย
ซาลาบวย
เนี่ยกดดูเราก็จะรู้ว่าข้างนอกเริ่มนิ่มแล้วเนี่ย
อืมอืมสีมันน่ากินนะแต่ทำไมฟังไม่ชอบเลยมันเย่
เนี่ยเดี๋ยว เห็นสีเข้มๆอย่างนี้นะ เห็นสีเข้มๆอย่างนี้เดี๋ยวพอเราใส่ไข่ของเราไปปุ๊บมันจะเข้าที่เลย
ๆอืม
มันจะมีความสว่างของไข่ขาวขึ้นมา
สว่างเหรอ
เดี๋ยวก็มีคนคอมเมนต์อีกโอ้โหมึงพูดเก่งกว่าทำอีกเนี่ย
<laughs> นี่
ประสบการณ์ตรงฮะทำทานบ่อยทำกินเองบ่อย
ประสบ
ช่วงนี้ไม่ได้ให้ภรรยาทำกับข้าวเลยนะ
ทำไม
ผมหวาดกลัวครับ
<laughs>
ภรรยาหนักเค็มอะ
ช่วงพักไตร
เราเรียกว่าเป็นสาวไอโอดีนอะคือแบบ
ทำไมสาว
นึกว่าเจ้าของนาเกลือ
<laughs> สาวไอโอดีนก็ช่างกล้าคิด
นี่ฮะ
อ
นี่ ผมจะใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะผมชอบ
ืม
คือกลัวเป็นมะเร็งไง
ทำไมวะ
อ้าวกินกระเทียมเขาบอกรักษามะเร็งได้
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะ ใส่ไข่ไก่ลงไปนะ2 ฟาร์ม
สามฟาร์มสองฟาร์ม
3 ฟอง
เออ
จะเล่นกับลิ้นพัน ใส่เข้าไป เป็นไง
อืม
แล้วปล่อยเลยนะปล่อยเลย
ปล่อยทำไม
ปล่อยให้มันเซ็ตตัว
อ๋อ
ปล่อย ไข่ให้มันเซ็ตตัวเอาตีให้มันแตกนิดนึงฮะ แล้วปล่อยไข่ให้เซ็ตตัว
ไม่จุกไง
อย่าเตาะแรงสิ <laughs>
<laughs>
ค่อยๆดุนค่อยๆดุน <laughs> เร่งไฟเลยจังหวะนี้เร่งไฟเลย มันแรงสุดได้แค่นี้ฮะ ไฟจะร้อนแรงกว่าผมเป็นไปไม่ได้
อืม
แรงแรงกว่าไฟก็ต้องใจผมนี่แหละ
อืม
ดูนาฬิกาปุ๊บเอ้ยใกล้ได้เวลาแล้ว นี่
ไง
รอให้มันเซ็ตตัวอีกนิดนึงไข่มันจะเป็นริมๆมันจะมีความจุยซี่หนึบหนับจุยซี่หนึบหนับอะ
ติสซี่คือ
จุยซี่อะความจุยส์มีน้ำมีความฉ่ำจุยส์
อืม
จุยส์
อืม
ตอนนี้เรากลับได้เลยนะฮะไป
กลับบ้าน
กลับไข่ของเราฮะนี่
อืม
ไม่ต้องคนให้ไข่แตกนะเดี๋ยวยับนะ นี่
ไข่แตกแล้วต้องไปโรงพยาบาลไหม
สูตร ถ้าหัวไม่แตกไม่เป็นไรนะ ให้แตกที่หัวจะดีกว่า สูตรนี้เป็นสูตรเดียวกับที่ผมผัดมะระเลยนะคลิปก่อนหน้านี้นะผัดมะระ
เออ เออ
เนี่ยแล้วปล่อยให้เซ็ตตัว ปกติต้องสุกแล้วนะแต่วันนี้ลมแรง
ลมมันแรง
มันพัดไฟหนีกระทะ
อืม
เนี่ยพอน้ำเริ่มแห้งเราจะสังเกตได้เลยนะว่า
พัดไฟหนีกระทะ
ไฟแรงๆปุ๊บน้ำจะเริ่มงวด
งวด
แล้วไข่ ของเราเนี่ยปุ๊บเนี่ย
อืมมันก็จะเริ่ม
อย่างผมนี่ชอบให้มันเป็นลาวาลาวานิดๆนะ
อืม
เนี่ย มา
อืม
เตรียมตัวจัดจานเลยนะฮะ เพียงเท่าโน้น
เท่านี้
แน่ จัดจานฮะ ขอเข้าครัวไปเรียงจานก่อน
เฮ้ย
<laughs> คนละจาน ปิดเกาแต๊ด
เตาแก๊ส สรรหาเล่นเนาะ น่าจะจันค่ะ
นี่ ดู ความสวยงามของไข่นะ
อืม
เป็นริมๆอยู่เลยนี่เมนูนี้ลดน้ำหนักได้นะแต่อย่าไปทานข้าวเยอะแล้วกันลดคาร์โบไฮเดรต เนี่ย ดู
ดูเยอะ
น่าทานปะโธ่ นี่ จังหวะนี้ฮะ เอาแป้งพับมาเลยฮะ
<laughs> แป้งพับทำไมวะ
แต่งหน้าครับ
<laughs> คนละแต่งเลยเหรอ
เป็นไง เป็นไง
โอ้โห
น่ารับพระราชทาน
น่ารับประทาน สรรหา
<laughs> มา
อืมสีแบบดีมาก
เราหุงข้าวสุกไม่ทันนะต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนฝนตกและไฟดับด้วย
อ่า
เราไม่ได้กินข้าวสวยแต่เราจะกินข้าวที่มหาเศรษฐีมีทุกบ้าน
ข้าวเหรอวะ
ข้าวตังอะ
<laughs> มันต้องมีใช่ไหม
นี่
เออ
เขาเรียกข้าวตังหรือข้าวแตน
เขาแตน
ก็นั่นแหละเล่นไปแล้ว
<laughs>
<laughs> เรา
มันคือข้าวแตน
พร่ำมาเยอะแล้ว
อืม
เสียดายนะพริกไทยหมดจริงๆซื้อไม่ทัน ไปที่ร้านเราไม่เจอลูกสาวแม่ค้า
ไม่เจอเลย เอ้ย หนูว่าทำไมไปบ่อยจัง
โอ้โห
ทำไม
คือ หอมกว่ากลิ่นตัวเมียอีกอะ
เฮ้ย สรรหา อืม
ได้เลย
เมื่อกี้กับข้าวแต่นได้จริงๆใช่ไหม มันคือข้าวเหมือนกัน
ทอดกรอบ
ได้ texture อีก texture หนึ่ง อืม แต่
แยกไม่ออกเลยอะ
ว่า
นรกหรือสวรรค์
<laughs>
เฮ้ย
นี่
แต่มันได้ว่ะมันแปลกดีว่ะ
ได้ไหม ลองเอาบวบไปวางไว้บนข้าวแต่นได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้มันจะฟิวชั่นเกินไป เดี๋ยวมันจะฟิวชั่นเกินไป
<laughs> เหมือนโอมากาเซ่ไง
อร่อย
ดูไข่ไข่ดูความไข่ คือคนชอบกินบวบอะก็จะแบบอร่อยมากแต่ฟัง
โอ้โหอร่อยจริงๆคือแบบ
ไม่กินเนี่ย
มีความเพลิดเพลินในตัวเองมากเลย
<laughs> แต่ว่าไม่กินไง อื
อื้อหือ
ม
อืม เนี่ย
ข้าวแตน งับ
อืม จริง
มันดูฟินเนาะทำไมกินแล้วดูฟินจัง
นี่ ระดับยางนอกรถยนต์เลยเนี่ย
ทำไม
มิชลินนะ
<laughs>
<laughs> ไปดีกว่า เที่ยงเที่ยงเอ้ยไม่ใช่ bye bye โอ้ยเล่นเที่ยงเที่ยงด้วย
เที่ยงเที่ยงด้วย
<laughs>
ไป